สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้กุลการแสงอรุณครัวทุรักทุเลนะคะ วันนี้มีเมนูพิเศษพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปหากบหาอึ่งคือเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ไปหาซื้อปลาทูอยู่ตลาดจ้าพี่น้องค่ะ มื้อนี้ได้ปลาทูสดนะคะ ก็ไปเก็บใบมะขามอ่อนมาพร้อมนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่จ้าก็จะมาต้มส้มปลาทูสดนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะก็จะมีเครื่องนะคะ มีหอม มีตะไคร้ มีข่าอ่อน ใส่ใบมะขามลงไปเลยค่ะ เคี่ยวไว้เลยนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า นี่จ้า ให้ใบเพิ่นเปื่อยๆให้ออกรสชาติส้มไวๆเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบนะคะ ก็ใส่เครื่องปรุงรสต่างๆ เกลือ เครื่องปรุงรสนะคะ เพื่อนๆจ้า ต้มทิ้งไว้สักหน่อยหนึ่ง ก็จะมีพริกนะคะ มื้อนี้กุลการจะใส่พริกแห้งคั่วนะคะ ใส่พริกแห้งคั่ว เพราะว่ามันจั่งสิหอม มาใส่ต้มปลาทูจะได้ส่งกลิ่นพริกหอมๆนะคะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ปลาทูลงไปจ้ะ มื้อนี้ได้ปลาทูสดนะคะ ปลาทูสดของเรานี่ก็จะใส่ให้ครบทุกตัว อันกุลการบ่แบะไส้แบะพุงออกนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆจ้า ก็จะเฮ็ดแบบนี้แล้วต้มทิ้งไว้ ปิดฝาทิ้งไว้เลยนะคะ ต้มส้มปลาทูเป็นอิหยังเมนูเฮ็ดง่ายๆนะคะเพื่อนๆค่ะ กินเป็นกับข้าวก็แซ่บ กินกับแกล้มก็แซ่บนะคะเพื่อนๆค่ะ เมนูง่ายๆลองทำดูนะคะ ปลาทูสดก็หาซื้อได้ตามห้องเย็นต่างๆนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ คั่วพริกแล้วก็มาตำปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กนะคะ เอาหยาบๆจักหน่อย บ่ต้องเอาละเอียดมากนะคะ พริกแห้งนี่จะเฮ็ดให้รสชาติต้มยำของเราน่ะ มีกลิ่นหอมและรสชาติก็จะแซ่บนะคะ นี่จ้า ปรุงรสตามใจชอบ แล้วเราก็จะใส่เครื่องต้นหอม หอมเปรย์นะคะ ผักชีฝรั่งนะคะ เพื่อนๆจ๋า ใส่ลงไปนี่ค่ะ สีสันน่ารับประทานนะคะ กับแกล้มก็ได้ กับข้าวก็ได้นะคะ กินซดร้อนๆ ในหน้าฝนนะคะเพื่อนๆค่ะ ขับลมขับหวัดดีขนาดเลยจ้ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่คอยรับชมคลิป และติดตามกุลการแสงอรุณนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า นี่จ้า สวัสดีค่ะ
ชิมสิคะ อร่อยไหม สุดยอด